ในแก้วแม่น้ำอะไรครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอ ใช่เหรอ
น้ำเบเบอร์
ฮะ
น้ำ น้ำชมพู
น้ำชมพูไม่ใช่ น้ำอะไรอยู่ในแก้วแม่
น้ำบีดบีด
อะเด็กกินได้ไหม
ได้บีดบีด
กินไม่ได้แล้วใครแอบกินยกมือขึ้น อ๋อ น้องปาดแล้วหนึ่ง พี่ปุณแอบกินปะคะ น้องปาดแอบกินใช่ไหมครับ
ไม่ได้ในกันยังไหม
ฮะ ไม่อยู่ครับ กินแล้วจะเป็นยังไง ใครกินเป๊ปซี่
ผู้ท้อง
ปวดท้องไปหาใครลูก
ป้าหมา
เออ เอาน้องปาดไปเลยเนาะ น้องปาดกินของแม่ โอเคไหม
ดีนะ
โอเคไหม
ดีนะยาย
เอ้ยมีคนแอบกินอีกแล้วว่าใครแอบกินของแม่ พี่ปูเหรอ
ไม่ใช่
ใครน้องปาดชี้สิ
บ้าน ก็ยาย
อายายเหรอ ยายนั่งอยู่ตรงโน้น
พี่ปาม
เย้ใครแอบใครกินเป๊ปซี่แม่แล้วมั่งยกมือขึ้นหนึ่งสองสาม Raise your hand ไป Raise your hand เร็ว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 ใครแอบกิน Raise your hand เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นตำรวจมาจับ Raise your hand
อันนี้ดียังไหม
พี่ปุณกิน พี่ปุณ raise แล้วก่อน Raise your hand ยกมือขึ้นแล้ว ใครกินเป๊ปซี่แม่
แม่ นั่นอะไรอ่ะ
เยอะ
แม่นั่นอะไรอ่ะ
เยอะหันไปมองทางอื่นก็มีเด็กแอบกิน